มีสาคูเม็ดเล็กหนึ่งถุงนะคะมะพร้าวทึนทึก แล้วก็มีเกลือนะคะแล้วก็มีน้ำตาลตักน้ำใส่ ใส่เม็ดสาคูเนี่ย ทิ้งเอาไว้ประมาณ หนึ่งชั่วโมง เม็ดสาคูมันก็จะขยายตัว นะคะ
ครับ
จะเห็นว่าเม็ดสาคูเนี่ยมันเปื่อยดีแล้วนะคะน้ำตาลสองถ้วยครึ่งนะคะ อ่าดูในลังถึง อันนี้ก็ไปนึ่งในน้ำเดือดนะคะ
ตอนนี้ครบ สามสิบ นาที แล้วนะครับ
ทิ้งไว้ให้เย็นก็เรียบร้อยสวยแล้ว นะคะเกลือใส่มือ คลุก ทีนี้แม่จะตัดขนมนี่ให้ให้เป็นคำนะคะสามสี่ห้าหกทีนี้เราก็คลุก
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอเด็ดๆจากผมและคุณแม่ในตอนต่อๆไป